ก่อนจะเริ่มวิดีโอ แอดก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรา MeGame Mart เพจ Facebook ผู้ให้บริการเติมเกม Cookie Run ทั้ง Cookie Run Kingdom และ Cookie Run Ovenbreak ด้วยราคาสุดคุ้มและแพ็กเกจสุดปัง ถูกกว่าเติมเงินเองแน่นอน การันตีด้วยแอดมินนิกผู้เป็นเจ้าของเพจ MeGame ที่มียอดผู้ติดตามสูงกว่า 10,000 คนสำหรับใครที่สนใจเติมกับร้านค้าคุณภาพนี้ สามารถติดต่อไปได้ที่เพจ MeGame Mart หรือกดที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ สวัสดีทุกคนเนี่ยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ INTHEYOSTUDIO Channel YouTube ที่เจาะลึกถึงเนื้อเรื่องต่างๆทั้งจากเกม Cookie Run และวรรณกรรมที่น่าสนใจ ในวิดีโอนี้แอดจะพาทุกคนไปรู้จักกับเวทมนต์แห่งธรรมชาติที่มาในรูปแบบของพลังงานธาตุต่างๆ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปพบกับ Cookie Run Explore เวทมนต์ธรรมชาติ สำหรับจักรวาลเนื้อเรื่องเกม Cookie Run เวทมนต์คือขุมกำลังหนึ่งของโลกคุกกี้ที่ใช้เป็นแหล่งพลังงานในการต่อสู้ หรือกิจกรรมต่างๆของตัวละคร โดยจากเกม Cookie Run Kingdom จะมีการจัดกลุ่มของเวทมนต์ออกเป็น 5 ประเภท ซึ่งแต่ละประเภทก็จะมีลักษณะและวิธีการใช้เวทมนต์ที่ต่างกันออกไป ทั้งนี้ในเกมไม่มีการบอกชัดเจนว่าตัวละครไหนเป็นผู้ใช้เวทมนต์ชนิดใด หรือถ้ามีก็มีน้อยมาก ดังนั้นในวิดีโอนี้จึงจะเป็นการพูดถึงคุณสมบัติและลักษณะของเวทมนต์แขนงต่างๆ จากการสังเกตเรื่องราวจากเกม เพื่อนำมาเชื่อมโยงเข้ากับตัวละคร วัตถุ หรือสถานที่ที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเวทมนต์แขนงนั้นๆ เวทมนต์ชนิดแรกที่พวกเราจะพูดถึง นั่นก็คือ Nature Magic หรือทางภาษาไทยจะเรียกว่าเวทธรรมชาติ จากคำบรรยายเวทมนต์แขนงนี้ในภาษาไทย กล่าวว่าผู้ใช้เวทมนต์ประเภทนี้ส่วนมากจะเป็นวิญญาณในธรรมชาติและภูตต่างๆ ซึ่งเป็นการนำธาตุต่างๆ มาใช้เป็นพลังงาน ทั้งพลังจากต้นหญ้า น้ำ ดิน ไฟ และสายลม ผู้ใช้เวทส่วนมากจะเป็นผู้รักสันติ แต่ก็มีผู้ใช้พลังงานธาตุบางประเภท ที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่กระหายการทำลาย ส่วนของทางภาษาอังกฤษจะมีใจความว่า เวทมนต์แห่งธาตุนี้ถูกใช้โดยวิญญาณ ภูต หรือสัตว์ป่าตามธรรมชาติ ผู้สุขุมมักจะเรียกขานธาตุจากต้นหญ้า น้ำ และลม เพื่อปกป้อง ในขณะซึ่งสิ่งมีชีวิตที่กระหายการทำลายล้าง สามารถใช้พลังของไฟหรือดิน ต้นกำเนิดของเวทมนต์ธรรมชาตินั้นไม่เป็นที่แน่ชัดหรือมีการเปิดเผยออกมา แต่จากการที่มันเป็นเวทมนต์แห่งธรรมชาติ ซึ่งเป็นองค์ประกอบของสภาวะแวดล้อมของโลกทั้งใบอยู่แล้ว เราจึงสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่ามันเป็นเวทมนต์ที่เก่าแก่ และมีการใช้งานมาอย่างยาวนานที่สุดในโลกคุกกี้ โดยตัวตนหรือขุมพลังของธรรมชาติที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าเจตจำนงแห่งธรรมชาติ จากคำบอกเล่าของคุกกี้ราชินีน้ำแข็ง มันคือตัวตนของธรรมชาติที่เป็นต้นกำเนิดของโลก มันเป็นขุมพลังที่สร้างกฎเกณฑ์ เพื่อคงไว้ซึ่งความสมดุลของธรรมชาติ ซึ่งมีเหล่าคุกกี้บางตัวที่ทำหน้าที่เป็นผู้ชี้ทางให้กับเหล่าพลังกฎเกณฑ์เหล่านั้น จากคำบรรยายเกี่ยวกับศาสตร์เวทมนต์นี้ จะสรุปได้โดยรวมว่ามันเป็นเวทมนต์ที่เกี่ยวข้องกับพลังแห่งธาตุหรือสภาวะทางสิ่งแวดล้อมต่างๆ ซึ่งในโลกคุกกี้ก็มีการพูดถึงเหล่าสรรพธาตุต่างๆ โดยที่พลังเหล่านั้นก็มีความสามารถวิธีใช้และกลุ่มผู้ใช้ที่แตกต่างกันออกไป แอดจะขอพูดถึงพลังธาตุที่กล่าวถึงในข้อมูลเวทมนต์ธรรมชาติ ได้แก่ พลังจากต้นหญ้า น้ำ ดิน ไฟ และสายลม เริ่มที่พลังเวทมนต์จากต้นหญ้า หรือในความหมายโดยนัย สื่อถึงเวทมนต์ที่เกี่ยวข้องกับพืชพันธุ์ เรียกว่าเป็นเวทมนต์สายเขียวก็ว่าได้ครับ เมื่อเราพูดถึงเวทมนต์แห่งพืชพันธุ์ เราก็ต้องพูดถึงคุกกี้ต้นไม้พันปี สุดยอดตัวตนระดับตำนานในโลกคุกกี้ ผู้หลับไหลอยู่ในอาณาจักรโบราณอันเก่าแก่ จากพลังเวทที่เรียกว่าเป็นพลังเวทมนต์แห่งพงไพร จะบอกถึงรูปแบบการใช้พลังของธาตุนี้ ว่ามันเป็นความสามารถในการสร้าง เรียก บงการ หรือเสริมพลังให้กับพืชชนิดต่างๆ ตั้งแต่ต้นหญ้า ดอกไม้ ไล่ยาวไปจนถึงต้นไม้ทุกต้น ซึ่งเช่นเดียวกับเวทมนต์ทุกแขนง การใช้เวทมนต์ธรรมชาติก็มีการใช้ในรูปแบบการต่อสู้เหมือนกัน โดยพลังเวทมนต์แห่งพืชพันธุ์จะมีรูปแบบของพลังเป็นสีเขียว เหลือง ขาว หรืออาจจะเรียกว่าเป็นสีของต้นไม้ใบหญ้าก็ได้ เราจะได้เห็นพลังเวทมนต์รูปแบบนี้จากการใช้ skill ของคุกกี้ต้นไม้พันปี และคุกกี้ชูโรส หรืออาจจะรวมไปถึงคุกกี้โคเวอร์ด้วย คุณสมบัติของแสงจากเวทมนต์แห่งพืชพันธุ์นี้ จากคำบอกเล่าของคุกกี้ชูโรส บอกว่ามันเป็นแสงแห่งความอบอุ่น และเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังจากต้นไม้พันปี ดูๆไปแล้วเนี่ยมันก็มีความคล้ายกับเวทมนต์บริสุทธิ์ยังไงก็ไม่รู้ นอกจากการใช้ต่อสู้หรือการใช้ปลูกต้นไม้ ตัวตนระดับเทพของพลังเวทมนต์แห่งพงไพรนี้ ก็สามารถใช้พลังเวทมนต์แห่งกาลเวลาได้อีกด้วย เห็นจากการที่คุกกี้ต้นไม้พันปีของเราเนี่ยท่านเทพมาพร้อมกับพลังในการควบคุมเวลา ซึ่งจะว่าไปแล้วเวลาก็ถือว่าเป็นสภาวะอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และดูเหมือนว่าท่านเทพเนี่ยจะเป็นระดับสุดยอดของพลังนี้จริงๆ จนทำให้อีกคนนึงเนี่ยรู้สึกเคืองๆหน่อยๆ ในเรื่องราวของคุกกี้ต้นไม้พันปีได้กล่าวถึงตอนที่เวทมนต์แห่งความมืดเข้ากลืนกินผืนป่า ตอนนั้นท่านเทพได้สร้างคุกกี้ตัวหนึ่งขึ้นมาทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ เราจึงจะได้ไปทำความเข้าใจกับธาตุต่อมาของเวทมนต์ธรรมชาติ นั่นก็คือธาตุแห่งสายลม เวทมนต์แห่งสายลมถูกใช้ให้เราเห็นครั้งแรก และใช้มาจวบจนปัจจุบัน ผ่านตัวตนที่กำเนิดขึ้นมาจากต้นไม้พันปี นั่นก็คือคุกกี้นักธนูสลาตันพันวิหกเหินภาล่าความชั่วทั่วผืนป่าหญ้าพงไพไฟยิงรัวหัวเขียวหล่อเฟี้ยวเกี้ยวกุ้งพุ่งทะยานปานมรกตสีสดขจี หรือที่เราเรียกกันว่าคุกกี้นักธนูแห่งสายลม เรายังไม่ได้เห็นเวทมนต์แห่งสายลมปรากฏออกมาในเนื้อเรื่องมากนัก เราจึงยังไม่รู้ถึงความสามารถที่แท้จริงของมัน แต่จากการที่มันเป็นเวทมนต์แห่งธรรมชาติ อันเกี่ยวข้องกับพลังธาตุก็อาจจะใช้งานคล้ายๆกับเวทมนต์ธาตุอื่นๆ คือการสร้าง เรียก หรือบงการสายลมได้ ซึ่งดูเหมือนว่าสิ่งที่เวทมนต์พงไพและเวทมนต์สายลมมีเหมือนกัน นั่นก็คือมันเป็นเวทมนต์ธรรมชาติที่ใช้ต่อกรกับเวทมนต์แห่งความมืดได้ จากเรื่องราว The Hidden Truth of the City ที่คุกกี้ชูโรสได้ใช้พลังจากต้นไม้พันปี เพื่อลบล้างความมืดออกจากคุกกี้นักธนูแห่งสายลม คุกกี้ต้นไม้พันปีที่ผนึกตัวเองเพื่อปกป้องผืนป่าจากการถูกครอบงำโดยความมืด หรือจะเป็นคุกกี้นักธนูแห่งสายลมที่ใช้ศรวายุชำระล้างเหล่าวิญญาณร้ายสามเหตุการณ์นี้เนี่ยคือการใช้เวทมนต์เพื่อต่อต้านหรือชำระล้างความมืดทั้งสิ้น ส่วนธาตุต่อมาที่มีความใกล้เคียงกับเวทมนต์พงไพรอยู่ไม่น้อย นั่นก็คือเวทมนต์จากธาตุดิน ซึ่งดูเหมือนว่าธาตุดินจะเป็นสรรพธาตุที่แข็งแกร่งและทนทานที่สุดในธาตุทั้งมวล เพราะธาตุดินคือการสร้าง เรียก หรือบงการแร่ เช่น หิน ทราย ตลอดจนอัญมณีต่างๆ ตัวอย่างเช่นเจ้า Emerald Golem เพชรในตำนานผู้ถูกเรียกว่าเป็นผู้พิทักษ์ด้วยร่างกายที่ใหญ่โตและแข็งแกร่ง แต่ตัวตนที่เก่าแก่และมีพลังแห่งพื้นดิน นั่นก็คือมังกรเจ้าแห่งปฐพี ดราก้อนคุกกี้สับปะรด แม้จากเรื่องราวในปัจจุบัน เราจะยังไม่ได้เห็นความสามารถในการใช้พลังแห่งธาตุดินขององค์ท่านมากนัก แต่จากการที่องค์ท่านสามารถรับรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนพื้นดินของเกาะสับปะรดได้ ก็พอจะทำให้เรารู้ถึงเวทมนต์แห่งธาตุดินที่เต็มเปี่ยมในตัวขององค์ท่านครับ ธาตุต่อมาของเวทมนต์ธรรมชาติ คือเวทมนต์แห่งสายน้ำซึ่งมีความสามารถในการสร้างเรียกหรือบงการน้ำ โดยตัวตนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งธาตุนี้มากที่สุด นั่นก็คือคุกกี้นางฟ้าทะเล ผู้ที่เคยถูกคำสาปจากความรักต่อพระจันทร์ แต่สุดท้ายก็ก้าวข้ามมันมาได้ เวทมนต์ธรรมชาติธาตุน้ำนี้เป็นหนึ่งในพลังเวทมนต์แห่งธรรมชาติที่น่าจะสร้างความเสียหายให้กับโลกคุกกี้ได้อย่างมหาศาลได้เลย เพราะปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าโลกคุกกี้นั้นมีองค์ประกอบทางธรณีวิทยาเป็นน้ำซะส่วนใหญ่ไม่ต่างจากดาวเคราะห์โลกของเรา นอกจากจะบงการน้ำจากทั้งสายธารและจากทะเลได้แล้ว เวทมนต์ธรรมชาติที่มาในรูปแบบของธาตุน้ำยังสามารถสร้างพายุได้อีกด้วย อย่างเช่นเจ้าโอเชียนดราก้อน มังกรน้อยโบราณผู้สร้างพายุหมุนน้ำวนได้ ในแง่ของการใช้งานพลังธาตุน้ำ เวทมนต์นี้ยังสามารถทำให้น้ำแข็งตัวจนเกิดเป็นน้ำแข็งหรือผลึกน้ำทะเล ไม่ว่าจะเป็นหอคอยคลื่นน้ำแข็ง ผลึกน้ำทะเลของคุกกี้นางฟ้าทะเล ตลอดจนอัญมณีของมังกรพายุหมุน เวทมนต์ธรรมชาติที่น่าจะรุนแรงและดูแล้วเป็นธาตุที่อันตรายที่สุดในหมู่เหล่า คงต้องยกตำแหน่งให้กับธาตุไฟ ธาตุไฟจากที่เรารู้จักกันเนี่ยมันคือธาตุที่เกี่ยวข้องกับไฟ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีความร้อน สื่อถึงความโกรธ ความวุ่นวาย หรือความยิ่งใหญ่ พลังเวทมนต์อัคคีนั้น จึงสามารถสร้างเรียกหรือบงการไฟได้ไม่ต่างจากการใช้ธาตุอื่นๆ โดยเจ้าแห่งอัคคีทั้งมวลผู้ถูกเรียกว่าเป็นตัวแทนของธาตุนี้ นั่นก็คือคุกกี้ภูตอัคคี ซึ่งจากการแสดงพลังของคุณพี่ในเรื่องราวและใน gameplay เราจะเห็นได้ถึงความสามารถในการแผดเผาหรือทำลายล้างจากเวทมนต์แห่งเพลิง ส่วนอีกคุณสมบัติหนึ่งของเวทมนต์ไฟที่พวกเราสังเกตเห็น นั่นก็คือมันเป็นเวทมนต์ธาตุที่สามารถคืนชีพให้กับตัวตนนั้นๆได้ ตัวอย่างเช่นคุกกี้ภูตอัคคี ต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่แกไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ แต่พี่แกเนี่ยได้ไปขโมยลูกแก้วของมังกร จนทำให้ตัวเองเนี่ยได้เกิดใหม่กลายเป็นภูตแห่งอัคคีในปัจจุบัน ซึ่งในเกม Cookie Run Ovenbreak หลังจากที่เขาพลังชีวิตหมดนั้น เขาก็จะคืนชีพขึ้นมาเป็นระยะเวลาสั้นๆ ด้วยพลังแห่งเพลิง ส่วนอีกตัวตนหนึ่งที่มีพลังคล้ายกัน นั่นก็คือแมกมาเบิร์ดกล่าวว่ามันเป็นนกฟีนิกซ์ที่ตายแล้วคืนชีพขึ้นมานานนับไม่ถ้วน แถมในเกมน้องเขาก็มาพร้อมกับความสามารถในการคืนชีพให้กับคุกกี้ได้อีกด้วย หากเวทมนต์อัคคีคือเวทมนต์ที่ร้อนรุ่มที่สุด เวทมนต์ธรรมชาติสุดท้ายที่เราจะพูดถึง คือเวทมนต์ธาตุน้ำแข็ง ซึ่งเป็นธาตุล่าสุดที่มีการกล่าวถึงในเนื้อเรื่องจักรวาลเกม Cookie Run แน่นอนว่าการใช้งานเวทมนต์นี้ก็คล้ายกับธาตุอื่นๆ คือการสร้าง เรียก หรือบงการน้ำแข็ง อาจจะสร้างออกมาในรูปแบบของพายุหิมะ ไอเยือกแข็ง หรือลำแสงความเย็นก็ได้ ตัวตนที่มีพลังเวทมนต์น้ำแข็งมหาศาล นั่นก็คือคุกกี้ราชินีน้ำแข็ง ผู้ซึ่งอยู่ในตำนานของแม่มดน้ำแข็ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยนางก็เป็นเพียงแค่ผู้ชี้ทางแห่งพลังธาตุไม่ต่างจากคุกกี้ในตำนานตัวอื่นๆ นอกจากพลังในการควบคุมน้ำแข็งหรือหิมะ พลังเวทมนต์น้ำแข็งก็สามารถสร้างสิ่งมีชีวิตเวทมนต์จากพลังธาตุได้อีกด้วย เช่นเจ้าสโนคอนและสโนคิงเพื่อนรักของคุกกี้น้ำตาลหิมะ ที่เกิดมาจากการใช้พลังเวทมนต์จากไม้คทาเรียกพวกมันออกมานั่นเอง หรือจะเป็นเจ้าสตอร์มทันเดอร์เยติ สิ่งมีชีวิตอันทรงพลังแห่งดินแดนเหมัน ผู้ที่น่าจะเกิดขึ้นมาพร้อมกับพลังธาตุน้ำแข็ง เพราะจากวิหารของต้นไม้พันปี เราจะเห็นกับเจ้าเยติที่ล้อมรอบคุกกี้ต้นไม้พันปี พร้อมกับเพชรในตำนานอีก 3 ตัว ธาตุทั้ง 6 ที่กล่าวมานั้นเป็นเพียงธาตุที่ปรากฏออกมาในเนื้อเรื่องชัดเจน แต่ทั้งนี้ก็ยังมีอีกหลายธาตุนะครับที่อาจจะมีการพูดถึงในอนาคต แต่จริงๆแล้วเนี่ยธาตุทั้ง 6 นี้ก็เป็นคุณสมบัติหลายๆอย่างที่มีความเกี่ยวข้องหรือมีความคล้ายคลึงกัน เช่นการใช้สร้าง เรียก หรือบงการธาตุนั้นๆ ธาตุไฟก็สร้างไฟ ธาตุน้ำก็ควบคุมน้ำ ธาตุพืชก็เสกพืช เป็นต้น ซึ่งพลังธาตุทั้งหมดมีรูปแบบหนึ่งที่สามารถใช้งานได้คล้ายๆกัน นั่นก็คือการส่งมอบพลังเวทมนต์แห่งธาตุให้กับผู้อื่น ตัวอย่างเช่นในเรื่องราว The Hidden Truth of the City เราจะได้เห็นเผ่าชูโรส ซึ่งเป็นเผ่าที่เคารพนับถือต้นไม้พันปี จนทำให้ท่านเทพมอบพลังให้กับคุกกี้เผ่านี้ใช้ได้ เผ่ามาล่าที่อาศัยอยู่ในหุบเขามังกรที่ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยพลังงานจากความร้อนจากไฟ เราไม่มีคำเรียกให้กับคุกกี้เหล่านี้ครับ กระทั่งเรื่องราวของ Lantern in the Snow คุกกี้ราชินีน้ำแข็ง ก็ได้ใช้คำเรียกคุกกี้ผู้เป็นกฎเกณฑ์ของพลังธรรมชาติว่าลูกหลานแห่งน้ำแข็ง ดังนั้นเราอาจจะเรียกคุกกี้เผ่าชูโรสว่าเป็นลูกหลานแห่งพงไพรและคุกกี้เผ่ามาล่าว่าเป็นลูกหลานแห่งอาคีก็ได้เช่นกันครับ ต่อมาเราลองมาพูดถึงวัตถุต่างๆ ที่มีพลังงานทางเวทมนต์เกี่ยวข้องกับเวทมนต์ธรรมชาติกันครับ ซึ่งอย่างที่เล่าไปครับว่าเวทมนต์ธรรมชาติเนี่ยมาจากพลังธาตุต่างๆในโลก บอกเลยว่าวัตถุที่เกี่ยวข้องกับพลังธาตุเนี่ยมีเยอะมากๆ แอดจะขอยกตัวอย่างธาตุละ 2 ชิ้นนะครับ ธาตุพืชพันธุ์นั้นจะเห็นได้ชัดที่สุดก็คือ Miraculous Nature Ampule หลอดบีบที่ข้างในเต็มไปด้วยน้ำยาวิเศษที่ทำให้ต้นไม้เจริญงอกงาม และ Sacred Bark Gauntlet ถุงมือวิเศษที่ใช้รับพลังจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ สมบัติเก่าแก่ของคุกกี้เผ่าชูโรส วัตถุธาตุลมที่ปรากฏออกมาในเกม Galloping Earring of Wind ตุ้มหูคู่หนึ่งที่ควบแน่นไปด้วยแสงแห่งสายลม และเปี่ยมด้วยพลังงานมหาศาล พร้อมยังมีพืชที่น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับธาตุแห่งสายลม อย่างดอกไม้แห่งสายลม ที่ปรากฏมาในเรื่องราว Lantern in the Snow วัตถุธาตุดินซึ่งเป็นธาตุที่แข็งแกร่งสุดๆ Prosperity Bracelet of Earth กำไลแห่งผืนปฐพี และก็อาจจะรวมไปถึงแร่นานาชนิด เพราะขึ้นชื่อว่าเป็นแร่ก็ย่อมมาจากใต้ดินอยู่แล้ว วัตถุธาตุน้ำก็น่าจะเป็นวัตถุที่มีความเกี่ยวข้องกับของวิเศษที่อยู่ใต้มหาสมุทร เช่น Whispering Conch หอยที่เก็บเสียงเรียกร้องแห่งทะเลเอาไว้ Iridescent Pearl ไข่มุกอันล้ำค่าและงดงามจากท้องทะเล วัตถุธาตุไฟก็ต้องเป็นสิ่งของที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังจากธาตุไฟ เช่นลูกแก้วมังกรแดง ซึ่งติดอยู่ที่ปลายคทาของคุกกี้ภูตอัคคี และ Ring of Eternal Flame แหวนอัคคีอมตะ เปลวเพลิงจากภูเขาที่ลึกที่สุดของหุบเขามังกร ถูกรวมเข้าด้วยกันในวงแหวนวงนี้ วัตถุธาตุน้ำแข็งหรือหิมะ อย่างเช่นเจ้า Precious Mini Coral ปะการังเพื่อนคู่ใจของเพชรหยดคลื่น และไม้คทาวิเศษของคุกกี้น้ำตาลหิมะ ส่วนวัตถุอีกชิ้นหนึ่งที่มีพลังงานเวทมนต์แห่งชีวิต ซึ่งก็จัดว่าเป็นเวทมนต์แห่งธรรมชาติเหมือนกัน นั่นก็คือ Sugar Swan Shining Feather ขนสีขาวอันศักดิ์สิทธิ์ของหงส์น้ำตาล มารดาแห่งสรรพสัตว์ในพาราไดซ์ขนมหวาน สถานที่ที่มีเวทมนต์ธรรมชาติเป็นพลังงานนั้น แทบจะไม่ต้องตามหาเลยครับ เพราะขึ้นชื่อว่าเป็นเวทมนต์แห่งธรรมชาติแล้ว มันก็น่าจะสอดแทรกอยู่ในทุกสถานที่เพื่อรอให้มีผู้เรียกใช้มัน แต่ก็ยังมีสถานที่ที่ถูกเรียกขานหรือจารึกเกี่ยวกับบางสิ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับเวทมนต์ธรรมชาติ เห็นได้ชัดที่สุดก็คือ City of the Millennium Tree หรืออาณาจักรต้นไม้ร้างพันปี ซึ่งก็เป็นการกล่าวถึงตำนานคุกกี้ต้นไม้พันปี ผู้เป็นเจ้าแห่งพลังธาตุทั้งมวล และทั้งหมดในวิดีโอนี้คือข้อมูลและเรื่องราวคร่าวๆของเวทมนต์ธรรมชาติ เวทมนต์จากสรรพธาตุ พืชพันธุ์ สายลม สายน้ำ พื้นดิน เปลวไฟ น้ำแข็ง ตลอดจนพลังงานเวทมนต์แห่งชีวิต ถ้าชอบการนำเสนอวิดีโอทางเราก็ฝาก INTHEYO Studio ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากสนับสนุนทางช่องของเรา ก็สามารถโดเนทมาได้ที่ QR Code ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆการสนับสนุนด้วยนะครับผม เพราะเราใส่ใจเนื้อเรื่องเหมือนกับคุณ INTHEYO Studio จึงอยู่ได้เพราะท่านผู้ชมทุกท่าน และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ